โอเคสวัสดี โอเคสวัสดีทุกคนด้วย วันนี้ผมจะมาสอน ลงมอด GTA นี่มาจากไหนวะเนี่ย โอเค วันนี้ก็จะมาสอนลงมอด GTA แล้วกัน ทั้งสอนโหลดนะถอนอะไรพวกนั้น กูได้โหลดมาเรียบร้อย แต่ว่ากูจะมาสอนโหลดเรื่องคร่าวๆแล้วกัน ถึง GTA นั้นใช้พื้นที่เยอะมาก ก็คือถ้าใครพื้นที่ไม่พอคือโหลดไม่ได้ มันใช้พื้นที่4 กิก ถ้าใครไม่มีโทรศัพท์เป็นของตัวเองอย่าโหลด มาตรงนี้ นี่นะกูโหลดเรียบร้อย กดติดตั้ง กดจบ ใครไม่มีโทรศัพท์เป็นของตัวเอง ไม่โหลด ใครไม่มีโทรศัพท์เป็นของตัวเอง อย่าโหลด กูจะสอนแล้วกัน ขั้นแรกกดเข้าเกม แล้วเมื่อมันเข้าเกมแล้ว ก็รอไปแป๊บ นี่เลือกรหัสแบบนี้ แล้วนี้ ก็กดเข้าเกมได้เลย อะไรก็อยู่แบบนี้ แล้ว อีเวนต์กูจะมาสอนคร่าวๆก่อนแล้วกัน นี่ก็เป็นแบบ มันจะสามารถเปลี่ยนชุดได้ อ่านนะ กูมาสอนก่อน ขั้นแรกกดเข้ามาที่ตรงนี้ ปึ๊บ โอเค หลังจากที่มึงกดมาแล้ว ก็จะเห็นว่ามันเกิดอยู่ใน ที่นี้ โอเค หลังจากนั้นมันก็ เดินมานะ มาในบ้านแล้วก็มาตรงนี้ นี่มันจะเป็นสีฟ้าอยู่ ให้เป็นจุดเซฟ แล้วมันก็จะมีอยู่หนึ่งสล็อต ถ้ามึงมีอยู่หนึ่งเซฟก็จำของมึงไว้ดี ดังนั้นกด ออกเกมไปแม่งเลย โอเคนี่เรากดมาที่แอปนี้ เดี๋ยวแอปนี้กูจะสอนโหลดทีหลัง ตอนท้ายคลิป จึ๊บ ขั้นแรกเลยปุ๊บ เดี๋ยวมากดเข้าแอปมาจะเป็นแบบนี้ กดตรงนี้ แล้วก็กดข้างบนอีก แล้วก็มาเลือกเซฟที่1ถ้ามึงมีอยู่1เซฟ โอเค แล้วกดออกมา แล้วก็กดอันที่1โอเค ก็จะบอกให้นะ ติ๊กมาถึงอันที่5นับดู5อัน อันที่6จะไปติ๊ก อันที่6ก็คือ อันที่5ก็คือตำรวจจะไม่จับ แต่อันที่6นี่คือตำรวจจับชิบหายเลย มา ก็ติ๊กไป ติ๊กไปไหนที่มึงต้องการ แต่ กูเปิดตามกูเลยแล้วกัน นี่คืออาวุธ นี่คืออาวุธแบบพวกมินิกัน กดติ๊กตามที่มึงต้องการ แล้วก็กดตรง นี่นะที่มันจะ SAVE กดไปเลย แล้วมันก็จะขึ้น แบบนี้ เมื่อมันออกเรียบร้อย ก็กดเข้าเกม เวนละ เวนละ โอเค โดนบุญอีกแล้ว ได้นะ ตรงนี้ กดมา กดตรงนี้ แล้วกดเลือกรหัสที่มึงมีอยู่ รหัสไหนก็ได้แหละ กูจะเป็นรหัสนี้แล้วกัน กดเข้าเกมมา แล้วมันก็กดเลื่อนมา1ครั้ง ก็จะมี รูปเปิดอยู่นะ เป็นสตาร์ท กดเข้าไปหนึ่งดอก แล้วมันก็จะขึ้นเลื่อนมาอีก ก็จะเป็นแบบนี้ กดเข้าไป มันก็จะขึ้นสล็อต แล้วมันก็กดเลือกไป นี่มันก็จะเข้าเกมให้ แล้วมันจะเกิดอยู่ในบ้าน มาดูนี่นะ ไอ้ของทั้งหมดที่ได้มา เป็นปืนเลย นี่ก็คือปืนสไน ค่อนข้างแรงเลย นี่คือ เด็ก นี่คืออาวุธประจำบ้าน นี่คือมินิกัน อาวุธประจำบ้านที่ทุกคนจะต้องมี แล้วเราจะไม่มีวันตาย แต่ก็มีอย่างหนึ่งอยากจะบอก มึงออกมานอกบ้านดูนะ อ้าว เป็นเชี่ยอะไรวะเนี่ย โอเค กูไม่รู้เหมือนกันมันเป็นเชี่ยอะไร นั่นไงมาแล้ว คืออันนี้ตำรวจจะไม่จับเรา เราฆ่าคนยังไงก็ได้ ในคนในเมืองนี้มันจะตีกันนะ แล้วสอนอีกนิดหน่อย นี่คืออาวุธปืนทั้งหมด โอเค เมื่อกดเปลี่ยนปืน แต่ในเมืองนี้ทุกคนจะตีกัน ก็ประมาณนี้แหละ โอเค เดี๋ยวขอออกแป๊บ แล้วหลังจากนั้น ก็จะมาสอนก่อนแล้วกัน ครับ มาตรงนี้ก่อน ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง โอเค เดี๋ยวขออนุญาตวางติ๊กหนึ่งดอก นี่บันทึกไว้ ถัดไป นี่นะ กดมาตั้งชื่อไว้เลย แท็กเกอร์นะ โอเค กูสร้าง playlist ใหม่แล้ว และวิธีมึงจะเข้ามา มึงก็ อีเวน มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ
รอช้าเรามากดเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับ
อันนี้กูพากการ์ตูน กดมาที่ตรงนี้ แล้วกดมาที่อันที่3นะ จะเป็น playlist กดมาตรงนี้เลย แล้วมึงก็จะเห็น แล้วทีนี้มันกดไปตรงนี้ แล้วกดมาตรงนี้
นะฮะที่
นี่มึงกดดูคลิปแรกเลย
ไปอยู่ในตรงนั้นตลอดนะ
แล้วก็กด ออก แล้วก็กดมา
ผมก็อธิบายไม่ถูกว่ะเดี๋ยวเรามาอธิบายทีละ
แล้วมึงก็มาที่ลิงก์นี่เลยมันจะมีคำว่า GTA SAN
mod เลยแล้วกันเนาะ สำหรับ mod แรกนะฮะก็คือเลือดเต็มตัวนี้ติ๊กถูก
นี่แหละ นี่คือลิงก์ อันนี้คือช่องจำไม่ได้ โอเค ที่มึงจะโหลด นี่เลย มึงต้องขยายมาตรงนี้นะ นี่มึงเห็นลิงก์ไหม นี่นะ ดูให้ดี นี่เลยขยายมาตรงนี้ นี่ครับจุด 2.0 กดเข้าไป เว็บมันก็จะขึ้นลิงก์ให้ มึงก็ดาวน์โหลดตามภาษาเด็กเอ้ย กดโหลดตรงนี้แหละ2 กว่า MB เอง กูตั้งไปแล้วกูจะไม่โหลด ทำเป็นตัวอย่างเฉยๆ แม่งก็ประมาณนี้แหละ โอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้ กูฝากแม่งกดไลค์ให้ด้วยแล้วกัน คลิปก็ขี้เกียจลง คลิปนี้กูขอไม่ทำปกคลิปขี้เกียจ